สบายดีมิน,นี้มาพบกับโกเดมอีกแล้วมือน,น้โกเดมก็จะพาทุกคนไปเลาะตลาดมืดหรือว่าตลาดกลางคืนของคนโงหาบางเนาะก่อนมือปีมาแล้วซึ่งว่าบรรยากาศจะเป็นอะไรนั้นทุกคนตามโกเดมมาเลยตลาดมืดหรือตลาดกลางคืนโลหาบางตั้งอยู่เส้นกลางหรือว่าเส้นทางซี่สวาส่างวงเนาะซึ่งว่าแต่ละส่นจะมีส่วนค่ายเครื่องที่แตกต่างกันไปจะมีส่วนเสื้อผ้า แล้วก็มีโซนหัตกรรมเนาะการเต้มลวนไหล,หลสักแผ่นผ้าคล้องประชาชนที่นํามาวางาย่ต่ละบอนจะบกคือกันจะมีโซนการยิบปักทักเซลลหรือว่าการเฮตุคล้องคนโซล่าจะเป็นคล้องคนสนเทาเนาะตัวนี้ก็จะเป็นขันห่มซึ่งมาหาจะมา์เฮนนใะนพิธีเฮว์ซึ่งให้หนังวัวจับแล้วก็จะมีสารนาเกลียงหรือว่าขั้นโอหนะการสาบาัดต่าง,ง,งึ่งว่าหมีและไล่บอนที่ว่าสามารถเลือกใดเนาะทุกคน จะมีโซนเสื้อผ้าตัวนี้ผู้ได้มาลอฮอบางกาตองได้มาเวซื้อสังวาบรรยากาศตอนนี้จะเป็นบร,รยากาศกรอนบุญปิมาราว์ซ่องมือเนาะอ่าโซนนี้จะพาทุกคนไปเบิง้งโซนไข้ข้องกินอยู่ในตลาดกลางคืนเนาะสังวาโซนนี้ข้องกินไล่แหงทุกคนจะมีทางพวกแกงเป็นพวกอออพวกปิงมีมาทุกอย่างแล้วทุกคนทุกคนมากว็บได้ก็สามารถเข้ามาเลือกกันได้เลย แต่่างมีนี่ก็ค่อนข้างคนจะไล่เนาะก็เลยผ่ากันซื้อจับใจนู่นนึงอาะเดียโคเดมจะพ่าทุกคนเลาะไปเบิ้งรอบๆกันเลยเนาะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศทางถึงเนาะทางหน้าพระราชวังเลยเราจะเห็นวิวทาง,งเทือ้ยทุกคนสังวาเมื่อก่อนนีคนจะไล่แต่ว่าชส่วนีีมันช่วงโควิดเนาะก็เลยคนอาจจะน้อยนูยน่นน,นูแต่กับเาเป็นยัง ทุกคนมือหนะ้าพบกันใหม่สำหรับมือนี้โรเดยมกันจะข้ออําลาไปก่อนเดี๋ยวเอาคลิปหน้ามาฝากไว้บ้าง